สวัสดีค่ะ พามาเบิ่งไอ้ความเคลื่อนไหวของบักม่วงเนาะค่ะเนาะ บักม่วงเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วนะคะเนาะ เริ่มหน่วยใหญ่ ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นนะคะ ค่ะ ค่ะ บักม่วงฟ้าลั่นของยายใสนะคะเนาะ ก็บ่ดกบ่หลายปานใดค่ะ แต่พอมีอยู่ค่ะ ค่ะ หน่วยของเขาเนาะค่ะเนาะ หน่วยของเขาอยู่ต่ำๆ นี่ ถ่ายให้เบิ่งเป็นนะ เขาจะอยู่ต่ำๆ แบบนี้นะคะเนาะ พามาเบิ่งความเคลื่อนไหวห่างอาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะเนาะ พุ้นน่ะ หน่วยบ่หลาย หน่วยบ่หลายดอกค่ะ กำลังใหญ่ กำลังสิเข้าแกนเข้าฝักเขาแล้ว กำลังสิเข้าฝักเขาแล้วเนาะค่ะ มื้อนั้นถ่ายแล้ว เนื้อที่เต็มก่อนก็เลยถ่ายบ่จบเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมาถ่ายให้เบิ่งใหม่เนาะค่ะเนาะ นี่เขาสิอยู่จั่งซี้ หน่วยใหญ่ค่ะ มันน้อยแต่ว่ามันก็เลยเฮ็ดให้หน่วยใหญ่เนาะค่ะเนาะ หน่วยบ่หลาย อยู่ทางพุ้นค่ะ นี่ค่ะ หน่วยงามงามเนาะค่ะเนาะ ม่วงพันธุ์นี่คล้ายๆ เขียวเสวยค่ะ คล้ายๆ กันรสชาติ แต่ว่าเขียวเสวยสิแซ่บกว่าจักหน่อยอยู่ค่ะ นะ หน่วยของเขา หน่วยของเขาเนาะค่ะเนาะ มื้อนั้นถ่ายบ่นั่นหมด เนื้อที่เต็มค่ะ นี่ค่ะ ใบเขาหลาย ใบงามค่ะ นะ ต้นหนา ต้นก็บ่ค่อยสูงหรอกค่ะ ต้นส่ำนี้นะคะเนาะ ปลูกมา 8 ปีแล้วค่ะ ค่ะ พามาเบิ่ง โอ้ อยู่ต่ำๆ อยู่สูงๆ ก็มีเนาะค่ะเนาะ อยู่ต่ำๆ ก็มี ใส่พามาเบิ่งฝั่ง ทางฝั่งนี้นะคะเนาะ ใส่พามาเบิ่งฝั่งนี้ นะ เพิ่นสิแหย่กันอยู่ทางในก็มีเนาะค่ะเนาะ แหย่กันอยู่ทางใน แหย่กัน แหย่กัน นี่ค่ะ นี่ค่ะ ออกมาเบิ่งฝั่งนี้ แต่อันซ่อนบ่ค่ะเพื่อนๆ โอ้ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ หน่วยกำลังสีมนแล้วค่ะ ถ้าหน่วยเขาเป็นสีมนๆ สิ เขาสิเริ่มมันแล้วเนาะค่ะเนาะ ภายในเดือน ไอ้ต้นเดือนพฤษภาก็สิได้กินสุกค่ะ ตอนนี้เขากำลังสิเข้าฝักเข้าแกน เขากำลังสิเป็นเริ่มมันๆ บ่ส้ม แต่ว่ายายใสก็บ่เด็ดดอกค่ะ พอเด็ดมาก็กินแล้วมันก็ส้มเนาะค่ะเนาะ เฮาก็สิให้กล้วยให้เขาสุก แต่ว่าเฮาก็ต้องมาห่อไว้ ต้องมาห่อไว้ คันบ่ห่อแมงก็เจาะหมดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ยายใสก็ถ่ายให้เพื่อนเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ว่าความคืบหน้าเป็นจั่งใดค่ะ เพราะว่าบักม่วงพันธุ์นี้ พันธุ์นี้เขียวเสวยกับฟ้าลั่นต้องเอาใจจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ คันบ่เอาใจเขาก็สิเน่าสิแมงสิแตก โดนมากก็แตก นี่ค่ะ งามค่ะ เบิ่งตัวจริงแฮ่งงามเนาะค่ะเนาะ ตัวจริงของเขาแฮ่งงาม บักม่วงพันธุ์นี่ หน่วยงาม พุ้นน่ะ โอ้ ต้น ต้นค่ะ ต้นสวยงามค่ะ ปลูกไปก็พอได้ผลผลิตก็ชื่นใจเนาะค่ะเนาะ ว่าเฮาปลูกไว้ เขาก็ใหญ่ เขาก็เติบโตมา เฮาก็ภูมิใจ ภูมิใจในหน่วยของเขา ยายใสเป็นคนมักปลูกค่ะ มักปลูกบักม่วง ปลูกนั่นปลูกนี่ไปตาม ปลูกกล้วย เนื้อที่ก็น้อยหน่อยค่ะ เนื้อที่ก็ได้ ต้นไม้แออัด <laughs> คนมักปลูก แต่ว่าที่บ่มี ที่น้อย ทั้งรวมทั้งบ้านทั้งที่ก็ 74 ตารางวาค่ะ บ่พองานค่ะ สวยงาม เอาซูมออกไปใกล้ๆ หน่วยเขาน่ะ หน่วยของเขาสิเป็นจั่งซี้นะคะ มนโอกโลก คือกำลังสิแก่ กำลังสิกินแซ่บ ยายใสบ่นั่นดอก ยายใสถ้ากินสุกนะคะเนาะ กินสุก กินอันแบบเหลืองๆ นะคะ เหลืองๆ นี่พอดีค่ะ พาเพื่อนๆ มาเบิ่งนะคะเนาะ มะม่วงฟ้าลั่น ฟ้าลั่น ของยายใส ขอบคุณค่ะที่เข้ามาเบิ่งยายใสให้กำลังแรงใจเนาะค่ะนะ เข้ามาเบิ่งทุกคนทุกคน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ